เข้าไป
มันเอาชิ้นใหญ่ไปด้วยเว้ย ขี้โกงโอ้ขนมปังขนมปัง
มัน บางกระเทียมมั้ย กินกับน้ำพริกโอมิงาด้วย
โอ้โห
สวัสดีครับเป็นแมนรีวิวครับช่อง Double Bear นะครับวันนี้เราจะมากินแบบแปลกๆกันนะเพราะบอกว่าเราได้น้ำพริกที่บอกว่าน้ำพริกแจ่วบองน้ำพริกปลาร้าเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยไงแล้วเรามากินกับพิซซ่ามีอะไรก็อันนี้พิซซ่าใช่ไหมนี่หน้าอะไรหน้าบาโลน่าใช่ไหม
ไม่หน้าหมูรวมฮิต
หน้าหมูรวมฮิตอันนี้คือพิซซ่าของบันนีอะไรนะ
ไม่ใช่นี่ไก่ทอดสไปซี่
อ๋อไก่ ทอด spicy แล้วนี่คือขนมปัง
ก็ทอดกระเทียม
กระเทียมแล้วก็นี่คือ
อะไรไม่รู้
นักเก็ตนั่นแหละคงเป็นนักเก็ตอะบาร์บีคิวซอสแล้วก็ทีนี้เราจะมากินแต่เดี๋ยวเราบอกก่อนว่าเนี่ยเป็น packaging ใหม่นะก่อนหน้าเนี่ยเราสั่งไปแบบธรรมดาไงมันก็เลยไม่เผ็ด ทีเนี้ยพี่หมีก็เลยสั่งแบบทำมาเผ็ดๆเลยแล้วก็มี packaging เหมือนเปลี่ยนใหม่เห็นไหมอันนี้คือเราชอบแบบดิบแล้วเราสั่งแบบดิบมาเป็นสีเหลืองนะถ้าเป็นไม่ดิบเนี่ย แบบสุกเนี่ยมันก็จะเขียวๆนะแหละ packaging สวยน่ากินนะฮะเริ่มสวยน่ากินแล้วฮะโอเคเริ่มการมีการปรับปรุงนะโหดีมากเลยฮะถ้าติดสติกเกอร์ตรงนี้โหน่าจะสวยกว่าเดิมแน่นอนเลยครับว่าสติกเกอร์ยังอันเดิมอยู่นะโอเครวมๆแล้ว packaging แล้วก็รสชาติเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะรสชาติเนี่ยกระปุกใหม่เลยนะเดี๋ยวดูสี แบบมันมีตอนนี้เราสั่งเผ็ดๆเลยนะเพราะเราคนใต้ไง
สีเข้มมาก
ใครอยากไม่สั่งให้แบบไม่เผ็ดก็สั่งได้นะน้ำพริกปลาร้าสับนะ Mae Somhmay นะโอเคแล้วเรามากินอะไรก่อนครับกินพิซซ่าก่อนนะเพราะรู้สึกพิซซ่าเนี่ย
ทำไมไม่เลือกชิ้นเล็กอ่ะ
รู้สึกว่าพิซซ่าเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครกินกับน้ำพริกปลาร้านะ พอดีเผื่อเราซอสหมดไงเราก็ต้องแบบมีน้ำพริกปลาร้าในตู้เย็นไว้เนี่ยกระปุกได้25 บาทได้ถูกมากนะ
มันจะกินได้เหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวเรามากินกันลองนะว่ามันจะ work ไหม
มันจะรู้สึกแปลกๆไหม ของอเมริกันผสม
เดี๋ยวขออีกชิ้นนึงเข้าไป
ไทย มันเอาชิ้นใหญ่ไปด้วยเว้ย ขี้โกง
มันเหมือนแบบ รสชาติของไทยบวกกับความเป็นอเมริกัน international นะ อร่อยเลยอร่อยให้ได้ เพราะมันเผ็ดๆเนี่ยอันนี้มันจืดๆมันเข้ากัน เดี๋ยวกินได้หมดชิ้นแล้วว่ารู้สึกว่าเป็นไงนะ
พอแล้วแหละเอาอย่างอื่นต่อเอานี้ขนมปังบ้างลองเอาขนมปัง
อร่อย เราจิ้มขนมปัง
โอ้ขนมปังขนมปัง
ขนมปังกระเทียมมั้ย ขนมปังได้กินอะไรก็อร่อยนะแต่นี่ไม่ได้อวยขนมปังมันอร่อยแล้ว เพิ่งนะ มันได้แบบเหมือนกินแบบขนมปังกับพวกปลาร้าต้มตำอะไรเงี้ยอร่อยดู เอาไปก็เป็นนักเก็ตนะเพราะอะไรจิ้มซอสไง เรามากินแล้วนี่กินน้ำพริกปลาร้า
เปลี่ยนเป็นซอสปลาร้า ซอสปลาร้าแจ่วบองโอ้โห
เจียวบอง
แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร
ไม่รู้แต่ผมว่ามันแปลกและอร่อยมาก ใครอยากกินแบบนี้สั่งเลยครับน้ำพริกแม่สมหมายนะ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บคนไทยติดแซ่บ
แซ่บมากแล้วไก่ชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นไก่ย่างเกาหลีใช่ไหม กินกับน้ำพริกมีงาด้วย อร่อยนะ
อร่อยหน้าพี่หมีคือเหมือนหน้าเดิมอ่ะคือดูเหมือนไม่อร่อยอ่ะเพราะว่ามันไม่มีรสชาติอะไรอ่ะ
มากเป็นหวัดก็เลยไม่ได้ขึ้นจมูกมากแต่ว่าแค่ไม่ขึ้นจมูกก็อร่อยแล้วคนหายดีๆนี่กินอร่อยมากเลย
โอเคปิดคลิปแล้ว
โอเคพิซซ่านี่ก็ประมาณ299ใช่ไหม
สามอันนี้มีพิซซ่า มีนักเก็ตแล้วก็มีนี้229ส่วนอันเนี้ย100 กว่าบาท
แล้วก็พิซซ่าเป็นแบบชั่วโมงชั่นแล้วก็แก๊ปก็ส่งฟรีแล้วเราก็ไม่ต้องไปซื้อถึงร้านพิซซ่านะครับไม่ต้องไปรอคิวนะนอนรอที่บ้านก็ได้กินแล้วก็สรุปว่าน้ำพริกกินกับพิซซ่าเนี่ยอร่อยมากทุกคนน้ำพริกปลาร้าสูตรใหม่นะสั่งได้คือรวมนี้เผ็ดเลยรู้สึกว่าเผ็ดเลยเนี่ยฝากไว้ด้วยครับน้ำพริกปลาร้าสับ Mae Somhmay นะของเพื่อนผมเองนะรับรองว่าถูกดีมีคุณภาพอร่อยเก็บได้นานถึง1 เดือนว่าสุดยอดมากหรือว่าจะใส่ตู้เย็นก็ได้นานกว่านั้นนะ
จอบองจอบอง
แล้วก็เดี๋ยวเราจะฝากทิ้งแจ่วบองเอาไว้หน้าคลิปว่าใครสนใจก็ไปสั่งกันได้นะครับแล้วก็สรุปว่าวันนี้กินกับวันนี้ผ่านครับกินได้อร่อยเยี่ยมถ้าใครอยากจะไปลองกินก็ลองได้นะสูตรนี้ไม่หวง
และนี่คือที่มาของนักเลงคีย์บอร์ด สวัสดีครับทุกคนผมเต้เป็นไฟไหม้นะ
หวังว่าจะชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับกดไลค์คอมเมนต์มาเลยครับว่าอยากกินกับอะไรต่อนะฮะวันนี้ทัศน์ Double Bear และพี่พีชขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปกินแจ่วบองก่อนนะ
บ๊ายบา ย เจอบอง
เยี่ยม
พิซซ่าแจ่วบองไก่แจ่วบอง นี่แจ่วบอง อันนี้แจ่วบอง บาย
ไป